เขาถามว่าทำไมกล้องดีจัง ถ่ายรูปดีจัง มุมสวยจัง ใช้อะไรถ่ายค่ะ ตั้งกล้องที่ไหน อ๋อไม่จ้ะ แม่
ใช้แม่ดีที่สุด
เรามากันครึ่งทางแล้วค่ะ เก่งมากๆแล้วค่ะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จค่ะ ทึบ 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 อ่า พักให้หายใจหายคอ อ้าว คือชิลมากเลย เจ็บนิดนึงนะคะ มันเป็นหนังนะคะ อันนี้คือตัดเองเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ
เอากรรไกรอันไหนตัดจ๊ะ ทึบ
กรรไกรปากแหลมๆอะค่ะคล้ายๆกรรไกรตัดเหล็ก
เหมือนที่ช่างใช้ตัดหนังใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทึบ โอ้ ไม่ค่อยได้เอาออกใช่ไหมคะ
มัน ไม่เคยเอาออกได้เลยค่ะ
ไม่เคยเอาออกได้เลย นับหนึ่งสองสาม ฮึบ
มาเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เออ สุดยอด
คือมัน มันชิลมากเลยเหรอคะ
ไม่ค่ะมันเจ็บอยู่
<laughs> นางเอ๊ะ ลูกค้าทำไม
ตั้งใจเอาให้มันจบ
เก่งมากๆเลยค่ะ ดูค่ะ ขนาดความใหญ่ความโตความอลังการที่มันฝังอยู่ข้างในนั้นน่ะนะคะ
เหมือนจะไม่มี
ใช่แล้วเหมือนจะไม่มีแต่ว่าลูกค้าจะรู้สึกได้เองเลยว่ามันไม่สบายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดูสิแม่
สุดๆ งานอลังการอีกแล้ว อันนี้คือเห็นในเพจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย เดี๋ยววัดให้ดูนะจ๊ะ แล้วเราจะต่อกันอีกหนึ่งข้าง ว้าว พยายามตัดอันนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเอาอะไรงัดคะ
ใช้คัตเตอร์ไปแซะแซะแล้วก็จะดึงมันไม่ออกทำยังไงก็ไม่ออกก็เลยอ่ะไม่ออกก็อยู่อย่างนี้แหละ
อ่า เมื่อ เมื่อ เมื่อก่อนนี้เมื่อวันก่อน คุณแม่ใช้มีดแกะสลักงัด แหมของเราคัตเตอร์ก็ไม่ต่างกัน นิดนึงนะคะ ขออนุญาต
ยิ่งเจ็บยิ่งชอบไปแซะมัน
มันรำคาญเนาะ
หมั่นเคี้ยว
อันนี้เป็นยาฆ่าเชื้อนะคะ อันนี้เราตัดกันเลยนะจ๊ะ บางท่านที่ดูอยู่ที่บ้านบอกว่า อ้าว มันไม่เห็นเป็นไรเลย ทำไมถึงตัด ลูกค้าแน่นคันเคือง จะมีเล็บมีหนังอยู่ค่ะ ชึบ เสร็จแล้ว ช่างขอหาตำแหน่งหน่อยนะคะ
อืม
ฮึบหนึ่ง อ่า โอเค ได้ตำแหน่งแล้วนับหนึ่ง สอง สาม ว้าว แต่ละอัน นิดนึงนะคะ ฮึบ อืม
อึ๊บอืม ไม่รู้ อืม
เวลาเรายกเราจะต้องยกให้ทั้งรากทั้งโคน ออกมาเลย แล้วมันจะโล่ง ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าโล่งเลย อันนี้ที่ตามหา
ใช่ค่ะ
<laughs> ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เก่งมากๆเช่นเดียวกัน นี่คือยังชิลอยู่ ชู่ๆ สุดยอด ชึบชึบชึบ มันเริ่มหุบลงทันทีดูดู ความ ความโล่งของเขา โอเค เดี๋ยวทำแผลให้นะคะ
ไม่วัดเหรอ
เอาอยากวัด เอาอยากวัดก็วัด
อืม ทำงานไม่เสร็จ
ขอโทษค่ะ นี่เลย
แก้มป่อง
ใช่แล้วเดี๋ยวถ่าย
ดูรากมันสิคะ
เดี๋ยวถ่ายรูปนะคะ ยิ้มนะคะ นับหนึ่งสองสาม โอเค แล้วเดี๋ยวไปดูคลิปในเพจนะคะ ขอบพระคุณค่ะ